ดีค่ะทุกคน ฉันชื่อว่านานะ ส่วนคนที่อยู่ข้างหลังฉัน เป็นเพื่อนสนิทของฉันค่ะ ที่ชื่อว่าใบบัว และวันนี้ฉันและใบบัวก็ได้ข่าวว่ามีรุ่นพี่สุดหล่อย้ายเข้ามาใหม่ ฉันกับใบบัวก็เลยตั้งใจว่าจะไปจะไปจีบรุ่นพี่เขา นี่ใบบัวเดินเร็วๆสิ โหนานะ ก็เป็นเพราะเธอนี่แหละ ที่พาฉันเข้าห้องเรียนสาย ก็อย่าพูดมากสิใบบัว ฉันเข้าห้องเรียนก็สายพอดี ฉันกับใบบัวก็เลยรีบทำงานกัน ข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้ เฮ้ยข้อนี้ถูกไหมอ่ะ น่าจะถูกแหละข้อเนี้ย เฮ้ยมีสอนหน่อยดิ โอ้เอาไปเลยปะฉันก็ได้ยินเสียงเพื่อนเขาคุยกัน แต่ฉันก็ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะในสมองฉันมีแต่รุ่นพี่ ฉันยังไม่รู้ว่ารุ่นพี่เขาหน้าตาเป็นยังไง เพราะว่าเขาเพิ่งย้ายมาใหม่ แต่ฉันเพิ่งรู้ว่ารุ่นพี่เพิ่งย้ายมาใหม่ในเมื่อวานนี้ เพื่อนๆเขาก็ไปรุมจีบรุ่นพี่กันหลายๆคน ฉันคิดว่ารุ่นพี่เขาน่าจะชื่อรุ่นพี่อติวิทย์แหละ เพราะว่ามีคนพูดถึงรุ่นพี่อติวิทย์บ่อยๆ พอถึงช่วงพักกลางวัน ฉันก็จะขึ้นไปชั้นสองเพื่อจะไปจีบรุ่นพี่ ส่วนใบบัวก็จะมาเป็นพยานให้ฉัน แล้วมาช่วยฉันจีบรุ่นพี่ด้วย ไปใบบัวฉันตื่นเต้นมากเลยอะ ไปเลยไปเลยน่า แต่ในขณะที่ฉันกำลังแอบมองพวกเขาอยู่ ฉันก็ได้เห็นภาพบาดตาบาดใจที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นั่นมันยีชิลล่านี่นา แล้วคนนั้นใช่รุ่นพี่หรือเปล่าที่เขาพูดถึง ใบบัวยายชิลล่ามันมาอยู่กับผู้ชายคนนั้นน่ะ ไม่รู้ว่าใช่รุ่นพี่อติวิทย์ที่เขาพูดถึงหรือเปล่า หรอ อุ๊ย ใช่จริงๆด้วยอ่ะยายใบบัวมันอยู่กับอติวิทย์นี่นา ไม่ใช่ ใบบัวมันชื่อแกไม่ใช่หรอ แต่นั่นน่ะยายชิลล่ามันอยู่กับรุ่นพี่อติวิทย์น่ะหยอกหยอกใบบัวก็ชื่อฉันนี่แหละ น้องชิลล่าคุยกันในห้องพี่อะ มันแบบมันร้อนนะ เราไปหาอะไรกินข้างล่างดีกว่าไหม ดีเลยค่ะพี่อติวิทย์ อ้าวพวกแกสองคนเดินมาพอดี เนี่ยพี่อติวิทย์แฟนฉันเอง รุ่นพี่ที่เพิ่งย้ายมาใหม่เมื่อวานเนี้ย นี่ทำนี่พี่อติวิทย์ลองทำความรู้จักกับยายใบบัวแล้วก็ ยายนานะไหม โอเคครับ พี่ชื่ออติวิทย์นะ อยู่ห้องมสองทับหนึ่ง น้องชื่อนานะเหรอครับ ใช่ค่ะ หนูชื่อนานะ คนข้างหลังหนูชื่อว่าใบบัวค่ะ เป็นเพื่อนตามติดหนูเอง อุ๊ยตายแล้ว ที่สองคนนี้มันเป็นแฟนกันเหรอเนี่ย โอ้ยนี่ ฉันเหรอชอบแฟนเพื่อนจริงๆเลย อ๋อ นี่ฉันยินดีกับแกด้วยนะชิลล่า เธอมีแฟนแล้ว ใช่ ขอบคุณนะที่ยินดีกับฉันน่ะ แต่ไม่ต้องอวยมากก็ได้นะ เพราะว่า ตอนเนี้ยพวกเรายังอยู่แค่มัธยมนี่ เออ ไปกันเถอะค่ะน้องชิลล่า พี่ร้อนแล้ว อุ๊ยสองคนนั้นน่ะ ฉันขอตัวไปสวีทกับพี่อติวิทย์ก่อนนะ พอดีพี่อติวิทย์อ่ะเขาร้อนแล้ว แต่วันเนี้ยพี่อติวิทย์คะ เราอ่ะนัดกันไปไปสวีทสวีทที่บ้านของหนูดีไหมคะ ก็ดีนะ ดีเลย ไป ไปหาอะไรกินกันไหม ได้เลยค่ะพี่อติวิทย์ ความฝันของฉันไม่เคยเป็นจริงเลย ความฝันของฉันไม่เป็นจริงเลย พอตอนกลางดึก ฉันก็แอบเนียนๆว่าฉันหลับ จนกระทั่งตอนนี้ใบบัวหลับแล้ว ฉันก็มีจังหวะที่จะออกไปข้างนอก นี่แหละ แอบหนีใบบัวมา ฉันได้ข่าวว่ารุ่นพี่ย้ายมาอยู่บ้านใกล้ๆ ฉันก็คิดว่าคงจะเป็นบ้านหลังนี้ อุ๊ย บ้านยังเปิดไฟสว่างอยู่เลย สงสัยรุ่นพี่จะยังไม่หลับ ฉันเกิดความสงสัย ฉัน เลยไปดู ประตูก็ไม่ได้ล็อกนี่ ถ้าเข้าไปแบบนี้มันจะเสียมารยาทไหมนะ งั้นเข้าไปเลยแล้วกัน ฉันก็เลยเดินหารุ่นพี่ ฉันไม่รู้ว่านี่ใช่บ้านของรุ่นพี่หรือเปล่า แต่ที่รู้คือมีคนพูดถึงว่ารุ่นพี่อยู่ที่อยู่บ้านใกล้ๆฉัน เอ๊ะ ตรงนี้ก็ไม่มีนี่ แล้วอยู่ตรงไหนนะ หรือว่าจะเป็นห้องนี้นะ ก็ไม่มี แล้วห้องนี้ล่ะ ก็ไม่มี เอ๊ะ หรือฉันมาผิดบ้านนะ <gasps> นั่นมันใช่รุ่นพี่อติวิทย์หรือเปล่า เออพี่คะ พี่ พอดีว่าพี่ใช่พี่อติวิทย์ไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่ครับน้อง น้องมีอะไรเกี่ยวกับพี่ครับ ทำไมถึงมาล่ะครับ นี่หน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย เหมือนเพิ่งเจอตอนเมื่อกลางวันเอง นี่ใช่น้องนานะหรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ หนูน้องนานะเอง พี่จำหนูได้เหรอ จำได้สิ ทำไมจะจำไม่ได้ แล้วนี่ตามมาบ้านพี่ทำไมล่ะ คือพี่คะ พี่รักชิลล่าจริงๆหรอ ใช่ พี่รักชิลล่ามากเลย พี่รักชิลล่ามากกว่าชีวิตพี่อีก แล้วหนูถ้าหนูมีอะไรจะขอพี่อ่ะ พี่จะรับได้ไหมคะ มีอะไรหรอว่ามาเลย คือว่าหนูอ่ะอยากจะเป็นแฟนพี่มากเลย พี่อ่ะหน้าตาทั้งหล่อ แล้วก็บ้านรวย พี่มาเป็นแฟนกับหนูได้ไหมคะ ต้องขอโทษด้วยนะครับน้อง เพราะว่าพี่อ่ะไม่ได้ชอบน้องครับ คนที่พี่ชอบก็คือชิลล่าเท่านั้นครับ ฮะพี่คะ ชิลล่ามันมีดีกว่าหนูตรงไหนคะ หน้าตาก็เหมือนเหมือนกันนี่คะ ไม่ครับ แต่พี่ไม่ชอบผู้หญิงมีหน้าม้า แล้วก็ไม่ชอบผู้หญิงติดเพื่อนครับ ถ้าน้องอยากคบกับพี่อ่ะ น้องอ่ะต้องเลิกเลิกติดใบบัวนะครับ น้องนานะ แต่พี่คะ ไม่มีข้ออ้างแล้วครับ น้องอ่ะออกไปเถอะครับ ฮือพูดแบบนี้กับหนูทำไม หนูเสียใจนะฮือไม่น่าเลยเรา เฮ้ย ปัดโถเอ้ย นึกว่าจะได้จีบรุ่นพี่สุดหล่อ ความฝันของฉันมันไม่เคยเป็นจริงเลยเหรอ ใบบัว ฉันน่ะจำเป็นต้องทิ้งเธอจริงๆนะ เพราะรุ่นพี่อ่ะเขาไม่ชอบคนติดเพื่อน ใบบัว ฉันขอโทษ ต่อไปนี้เราตัดเพื่อนกันนะใบบัว เราแล้วเราไม่ต้องมายุ่งกันอีกแล้ว ฉันน่ะก็ไม่อยากตัดเพื่อนหรอก แต่ฉันน่ะรักรุ่นพี่เขามากกว่าเธอ ใบบัว เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปส่งที่บ้านนะ ฉันมาส่งเธอจนสุดทางแล้วนะใบบัว กลับเข้าบ้านของเธอเถอะ บ้านของเธอเนี่ย เธอไม่ได้มาหาพ่อกับแม่เธอนาน พ่อกับแม่เธอก็เสียไปแล้ว แล้วเธอก็ต้องมาอยู่บ้านเดียวกับฉัน ใบบัว เธอ ฉันหวังว่าเธอจะจำบ้านหลังนี้ได้นะ เพราะเธออยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่เด็ก ใบบัวหลับให้สบายนะ อยู่บ้านหลังนี้นะใบบัว เธอไม่ต้องมาบ้านฉันอีกแล้วนะ เราตัดเพื่อนกันนะใบบัว ใบบัว ฉันมาส่งเธอจนสุดทางแล้วนะ บ๊ายบายนะใบบัว ฉันคิดถึงเธอนะ เราค่อยไปเจอกันที่โรงเรียน ถึงแม้ว่าตอนอยู่บ้านเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ตาม นี่มันก็ดึกมากแล้ว พอเวลาไม่มีคนมันดูเงียบๆจังเลย มันดึกมากแล้ว เดี๋ยวคนอื่นเขาก็จะมองฉันแรงว่าฉันมาเดินกลางถนนทำไม งั้นฉันรีบเพ่นก่อนที่เขาจะเห็นแล้วกัน ไปดีกว่า ไป สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับเรื่องนี้ก็มีชื่อว่าฉันชอบแฟนเพื่อนนะคะ เรื่องนี้ก็มีคนขอมานะคะ ในเรื่องนี้นะคะทุกคนห้ามนำไปทำตามนะคะ ถ้าใครไม่รักเรา เราก็ไม่ต้องไปรักเขาค่ะ โอเคนะ บ๊ายบาย